ชัยกิจการเดชวุฒิจากราชบุรีภาคสอง หมายเลข สี่สิบเก้า อภิชัยกิจการเดชวุฒิจากราชบุรีภาคสอง หมายเลข ห้าสิบ เอกพลสุขทองจากพัทลุงภาคสี่ และหมายเลข ห้าสิบสาม ทวิชพวงเพชรจากจันทบุรีภาคหนึ่ง
การแข่งขันในรุ่นแรกเลยนะครับ นักกีฬามีสี่ท่านนะครับ นักกีฬาพร้อมครับ กลับหลังหัน กลับหลังหัน ต่อไปเป็นการแสดงเจ็ดท่าบังคับ ท่าที่หนึ่งความสมบูรณ์ของกล้ามเนื้อแขนและหัวไหล่ด้านหน้า Front double bicep up พอครับ ความกว้างของปีกหรือหลังด้านหน้า Front lat spread flex พอครับนักกีฬาหันด้านข้างครับความหนาของอกด้านข้าง Side chest flex พอครับนักกีฬาหันหลังครับความสมบูรณ์ของกล้ามเนื้อแขนและหัวไหล่ด้านหลัง Back double bicep up พอครับความกว้างของแผ่นหลัง Back lat spread flex พอครับ กล้ามเนื้อหลังแขนด้านข้าง Side tricep flex พอครับ กล้ามเนื้อหน้าท้องและต้นขา abdominal and thighs up พอครับ ต่อไปจะเป็นการสลับตำแหน่งนักกีฬานะครับ เพื่อให้กรรมการนะครับได้พิจารณารูปร่างของนักกีฬาได้ ละเอียดถี่ถ้วนมากขึ้นนะครับ ต่อไปจะเป็นการแสดงเจ็ดท่าบังคับอีกครั้งหนึ่ง ความสมบูรณ์ของกล้ามเนื้อแขนและหัวไหล่ด้านหน้า Front double bicep up พอครับ ความกว้างของปีกหรือหลังด้านหน้า Front lat spread flex พอครับนักกีฬาหันด้านข้างครับ ความหนาของอกด้านข้าง Side chest flex พอครับนักกีฬาหันหลังครับ ความสมบูรณ์ของกล้ามเนื้อแขนและหัวไหล่ด้านหลัง Back double bicep up พอครับ ความกว้างของแผ่นหลัง Back lat spread flex พอครับนักกีฬาหันด้านข้างอีกครั้งครับ กล้ามเนื้อหลังแขนด้านข้าง Side tricep flex พอครับกล้ามเนื้อหน้าท้องและต้นขา abdominal and thighs up พอครับ และนี่คือนักกีฬาในรุ่นเพาะกายอาวุโสชายรุ่น สี่สิบถึงสี่สิบเก้า ปี น้ำหนักเกิน เจ็ดสิบ กิโลกรัม นักกีฬาขอบคุณแขกผู้มีเกียรติผู้ตัดสิน และกรรมการครับ ซ้ายหันเดินเป็นแถวลงเวทีนะครับ